ตอนนี้การที่เขมรยิงถล่มประชาชนของเรา แต่กลายเป็นเรื่องระดับโลกอย่างเต็มตัวแล้วครับ และนี่คือสิ่งที่พวกเขาจะดิ้นไม่หลุด เพราะทั่วโลกรับไม่ได้ การกระทำที่โหดเหี้ยม โดยเฉพาะการยิงใส่โรงพยาบาล มันคือการละเมิดหลักมนุษยธรรมขั้นพื้นฐาน และถือเป็นอาชญากรรมสงครามตามอนุสัญญาเจนีวา ซึ่งเรื่องนี้นานาชาติเอาจริงแน่นอน ประเทศแรกที่ออกมาเคลื่อนไหวคือมาเลเซีย ที่ถึงแม้ช่วงแรกจะดูเอียงๆ แต่ล่าสุดรัฐมนตรีต่างประเทศของเขาถึงกับโพสต์ใน X เลยว่า การโจมตีเป้าหมายพลเรือน มันยอมรับไม่ได้ในทุกกรณี และเรียกร้องให้ UN เข้าไปตรวจสอบทันที ตามมาด้วยสหรัฐอเมริกา ที่กระทรวงการต่างประเทศออกมาแถลงว่า กังวลอย่างมาก และถ้าเป็นความจริง นี่อาจเข้าข่ายอาชญากรรมสงคราม พร้อมกับเรียกร้องให้กัมพูชา เปิดทางให้มีการตรวจสอบ และเมื่อสื่อระดับโลกอย่างรอยเตอร์ เผยแพร่ภาพหลังคาโรงพยาบาล ที่ถูกเจาะทะลุ และซากกระสุนปืนใหญ่ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด จากพื้นที่ตลาด ในที่สุด สำนักงานข้าหลวงใหญ่ ด้านสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ก็ได้ออกมาแถลงการว่า การกระทำดังกล่าว ถือเป็นการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรม ระหว่างประเทศอย่างร้ายแรง และ UN พร้อมที่จะส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปสอบสวนทันที หากทั้งสองประเทศอนุญาต แต่จนถึงตอนนี้ รัฐบาลกัมพูชายังคงนิ่งเงียบครับ ไม่มีการตอบรับหรือปฏิเสธใด ๆ ซึ่งนักวิเคราะห์มองว่าในทางการทูต การนิ่งเงียบก็คือการยอมรับข้อกล่าวหาไปในตัว มันแสดงให้เห็นว่าพวกเขาไม่พร้อมที่จะให้ความจริงถูกเปิดเผย เพราะพวกเขากลัวอะไรบางอย่าง และนั่นยิ่งทำให้ประชาคมโลกเชื่อว่า การกระทำของกัมพูชามันมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากล และถ้าผลการสอบสวนพบว่ามีการยิงใส่พลเรือนโดยเจตนาจริง ๆ สิ่งที่จะตามมาคือความเสียหายทางการเมืองและการทูตอย่างมหาศาล มันคือการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจจากสหรัฐและ อี ยู คือการห้ามขายอาวุธ คือการห้ามวีซ่าและอายัดทรัพย์สินของผู้นำระดับสูง เหมือนที่เคยเกิดขึ้นกับรัฐบาลเมียนมาและซีเรียมาแล้ว และแรงกดดันมันไม่ได้มาจากแค่ชาติตะวันตก ล่าสุด สหภาพยุโรปหรือ อี ยู กำลังหารือกับอาเซียน เพื่อเตรียมออกแถลงการร่วมประณามการกระทำครั้งนี้ ซึ่งถ้าเกิดขึ้นจริง มันจะกลายเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ที่อาเซียนร่วมกันกดดันประเทศสมาชิกโดยตรง ในขณะเดียวกัน ประเทศมุสลิมอย่างตุรกีและอินโดนีเซีย ก็ได้ออกแถลงการสนับสนุนให้ UN ดำเนินการสอบสวนโดยทันที นี่คือแรงกดดันจากทุกทิศทุกทางที่กำลังบีบเข้ามาที่กัมพูชา แต่แทนที่จะยอมรับความจริง กัมพูชากลับเลือกที่จะปฏิเสธ ปิดกั้น และโต้กลับ พวกเขาออกมาแถลงว่าจะไม่ยอมให้บุคคลที่ สาม เข้ามาแทรกแซงกิจการภายใน พร้อมกับสั่งปิดกั้นสื่อออนไลน์ ห้ามสื่อต่างชาติ และแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ UN เข้าไปในพื้นที่ และยังใช้ ไอ โอ ในโลกโซเชียลเพื่อสร้างความสับสนและบิดเบือนความจริง แต่ถึงจะพยายามปิดฟ้าด้วยฝ่ามือแค่ไหน เสียงวิพากษ์วิจารณ์จากคนในประเทศของพวกเขาเองก็เรื่องดังขึ้นมาแล้ว คุณคิดว่าแรงกดดันจากประชาคมโลกในครั้งนี้ จะสามารถลากตัวผู้กระทำผิดมารับโทษได้หรือไม่ และคุณเชื่อว่าสุดท้ายแล้วกัมพูชาจะต้องยอมเปิดทางให้มีการตรวจสอบหรือเปล่า คอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องตามกระแส podcast สำหรับวันนี้สวัสดีครับ